คืบหน้าไปเยอะนะครับหลังจากที่ทางท่านประธาน F1 มาพบท่านนายกนะครับแล้วก็มอบหมายให้การกีฬาและก็ ที เซ เนี่ยเป็นคนดำเนินการหลักนะตอนนี้เราก็เรื่องของขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็ผ่าน step สำคัญแล้วก็คือเรื่องของการลงนามร่วมกันถือว่า MOU นะซึ่งการกีฬาลงนามร่วมกับ F1 อันนี้ก็หมายความว่าเราได้เริ่ม process ที่เป็นทางการนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น step สำคัญเลยนะเพราะว่า step นี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศไทยกับ F1 ในการดูความพร้อมของสนาม ดูความพร้อมของทุกอย่างเลยนะครับก็คิดว่าเป้าหมายตอนนี้ก็คือจตุจักรก่อนนะครับซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเราก็จะสามารถแข่งได้ปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบแปด นะน่าจะเป็น สองพันยี่สิบแปด มากกว่านะครับเพราะมันมีรายละเอียดต่างๆนะครับก็ต้องต้องดูกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ ตัดสินใจคือเราก็ยังมี option อื่นๆนะครับที่จะเผื่อไว้ถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุมีอะไรต่างๆขึ้นมานะครับที่ไม่สามารถจะจัดที่จตุจักรได้เราก็ต้องไปดูในจุดอื่นๆด้วยนะซึ่ง MOU อันเนี้ยมันครอบคลุมทุกอย่างแล้วครับ
ใน MOU ตรงนี้ถ้านอกเหนือจากตรงจตุจักรที่วางไว้เป็น priority แรกอะค่ะ
ครับ
ตัวเรื่องอื่นๆคือตรงไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้มุ่งที่จตุจักรก่อนนะแต่ว่าในคณะกรรมการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทองเป็นประธานเนี่ยเราจะมีการพูดถึงพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับนอกจากจตุจักรที่เป็นพื้นที่หลักแล้วนะเราก็เอารวบรวมแก้ปัญหานะครับเท่าที่เราจะทำได้ก่อนนะถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็เอาที่จตุจักรซึ่งทาง F1 เนี่ยเขาก็มีความอะไรนะเขาก็ชื่นชมนะว่าเป็น race ที่ถ้าทำได้ก็จะสวยงามแล้วก็เป็น race ที่น่าจะน่าสนใจในหนึ่งในในโลกเลยนะแต่ที่อื่นมีความเป็นไปได้ไม่ว่าจะที่จุดอื่นในกรุงเทพมหานครหรือแม้จังหวัดอื่นเช่นชลบุรีนะเราก็ได้ต้องดูเตรียมการไว้บ้างบางส่วน
ในระยะเวลาสองสามปีมีตรงไหนกังวลเรื่องการเตรียมการหรือสถานที่ไหม
คือจุดที่เราคิดว่าเป็นจุดสำคัญก็คือเรื่องของการทำความเข้าใจกับสังคมการทำความเข้าใจกับชุมชนการทำความเข้าใจกับคนที่จะมีผลกระทบนะซึ่งเรายืนยันว่าตอนนี้เนี่ยเรากับ F1 เนี่ยเห็นตรงกันว่าการจัด F1 ต้องได้ประโยชน์ทุกภาคส่วนนะภาคส่วนก็คือหมายความว่าผู้คนที่ใช้ประโยชน์อยู่ตรงบริเวณตรงนั้นเนี่ยต้องได้ประโยชน์จากการแข่งขันนะอันนี้ก็จะต้องเป็นจุดที่เราจะค่อยๆให้ข้อมูลนะว่าการจัดเนี่ยเราพยายามลดผลกระทบเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งตรงกันนะครับว่าเรื่องของทั้งมลพิษเรื่องของเสียงเรื่องอะไรต่างๆมันจะเข้าสู่จุดที่จะเป็นเรียกว่า เป็นธีมของการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะซึ่งอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะกับสิ่งที่เวลาเราจะต้องปิดถนนบางส่วนติดปิดสวนบางส่วนเพื่อเตรียมจัดอันนี้เราก็จะต้องให้ให้ทางคนที่อยู่อาศัยที่จะต้องอยู่ตรงนั้นเนี่ยได้ทราบว่าแผนการเป็นยังไงเราจะมีการชดเชยอะไรอย่างไรบ้างนะอันนี้เป็นจุดสำคัญ
เปิดเผยได้ไหมคะว่ารายละเอียด MOU เนี่ยค่ะที่จะเซ็นตรงนี้
ในนั้นเขียนชัดเจนว่าเปิดเผยไม่ได้ <laughs> ก็คือก็คือบอกได้แต่ว่ามันเป็น MOU ที่เราจะร่วมกันทำงานนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรากับ F1 เนี่ยเราจะต้องคุยกันตลอดเวลานะเรื่องของการดูศึกษาข้อมูล เรื่องของการออกแบบรวมถึงเรื่องไทม์ไลน์ต่างๆนะ MOU เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นทุกอย่างเลยในการนำไปสู่การจัดในอีกสามปีข้างหน้าครับ